จริงๆเนาะ อ่ะโอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
Mitsubishi Xpander ขยายความสุข ขยายโอกาสการเป็นเจ้าของกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี และอีกมากมาย สุขได้แบบไม่ต้องเลือก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ถ้าวันนี้เฟิร์นไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเฟิร์นก็สนุกกับทุกบทบาท คมชัดทุกโมเมนต์ที่เป็นคุณ vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี
ครั้งแรกของผงซักฟอกเอเซนส์ถุงเดียวได้ทั้งซักสะอาดและนุ่มหอม ใหม่ Essence Expert Care ซักสะอาด นุ่มหอมช่วยลดกลิ่นอับ สะดวกคุ้มค่า ต้อง บี เอส ซี Essence
ทำไมถึงชอบกินโยเกิร์ตริชเชส
อร่อยอร่อย รู้สึกดีทุกครั้งที่กิน
Richest
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆซุปไก่สกัดก็ดีนมก็ดี
ไม่ต้องเลือกได้ทั้งคู่ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตมอลต์พร้อมแคลเซียมสูงสนุกทุกการเรียนรู้ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมและแคลเซียม
ทำไมถึงชอบดื่มนมเปรี้ยวริชเชส
มีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ Richest
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้ บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม ที่บรรเทาอาการคันภายใน สามสิบ นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี lipid lamella บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการช่วยปกป้องจากเดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดได้ทั่วถึงมากกว่า หนึ่งร้อย พื้นที่ในบ้าน เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค
เพราะรอยสิวต่างจากจุดด่างดำทั่วไปต้องดูแลให้ตรงจุด ใหม่ Eucerin Anti Acne Mask Serum เซรั่มลดรอยสิวที่มีไทอามิดอลช่วยลดเลือนรอยสิว รู้สึกรอยสิวดูลดลงใน สอง สัปดาห์ ใหม่ Anti Acne Mask Serum
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ดู Max ดู Pro สาม ดี Iron Active Plus
ใหม่เลรสเห็ดทรัฟเฟิล เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษขึ้นแบบนี้ เพราะรสชาติจากทรัฟเฟิลแท้ อร่อย หอม ฟิน ไม่ธรรมดา มาจอยกับสองรสชาติใหม่ ลองเลย
งานใหญ่โปรแรง Home and Furniture Fair ที่ไบเทคจัดเต็มเพื่อใครที่ชอบการแต่งบ้านตะลึงกองทัพเฟอร์นิเจอร์ สวยเวอร์ ถูกเวอร์ เจอกัน ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคมนี้ที่ไบเทคบางนา
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ เซวาเคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์ขนาดพิเศษหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
โอ้โห นี่ค่ะ
จะทำรายการไม่ได้ก็อย่างเงี้ยแหละ
มันคือช่วงเวลาของการทานอาหารจริงๆ
หอมเหลือเกิน
แล้วพอมีกับข้าวและอาหารตั้งอยู่บนโต๊ะแบบนี้นะคะ พูดเลยว่ากลิ่นนี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราหิวจริง
ๆ ซึ่งจริงๆนะอย่างที่บอกทุกวันนี้เราไปซื้ออาหารที่แบบสำเร็จรูปแล้วอร่อยมั่นใจอ่ะ
ๆ นี่เลย
ดีไม่ดีมันถูกแล้วก็มั่นใจมากกว่าแบบว่า
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าอาหารที่คุณเห็นบนโต๊ะนี้นะคะ คือความคุ้มค่าจาก เอส แอนด์ พี Delivery ค่ะ เสิร์ฟความอร่อยสไตล์ไทยสุดคุ้มด้วยเมนูแกงไทยแสนอร่อย เก้า เมนู ราคาเบาๆ เก้าสิบเก้า บาทถึงบ้านคุณเลยนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยพิสูจน์กับเก้าเมนูแกงไทยยอดฮิตเราคิดถึงอะไร เดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงกันดูว่า ถ้าสมมติเรามีแกงอย่างนี้ในช่วงเย็นๆกับข้าวสวยแล้วร้อนๆแล้วเสิร์ฟพร้อมไข่นุ่มๆเนี่ยราคาเซ็ตนึงเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่ง แกงเหลืองไหลบัวปลากระพง
น้องชอบมาก
เลย
สำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นปลากระพงเป็นแกงไหลบัวอันนี้อร่อยจริงๆหรือคุณต้องการจะกินผักเยอะๆหน่อยช่วงนี้แกงส้มผักรวม
อืม
อันนี้แกงส้มผักรวมวันนี้เราไม่
นี่น่าจะอันนี้
น่าจะเป็นอันนี้ทุกเมนูจะมีไข่นุ่มๆอย่างนี้หรือจะเป็นแกงเขียวหวานนี่แกงเขียวหวานซึ่งลูกชิ้นเขาก็จะเป็นลูกชิ้นปลา
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาด้วยหรือคุณจะกินแกงพะแนงเพื่อจะให้อิ่มท้องหน่อยหมูแพงนักใช่ไหมนี่เลยเรากินพะแนงหมูเลยมีไข่นุ่มๆมีข้าวสวยร้อนๆให้คุณเสร็จเลยหรือจะมีทั้งแกงเผ็ดแกงคั่วสับปะรดแกงป่า มาเป็นเซตอย่างที่คุณเห็นอย่างเงี้ยแหละครับมีไข่มีข้าวนะครับแล้วก็ไข่เขาเนี่ยจะนุ่มน่ากินเซตใหญ่ๆแบบนี้ฟังไม่ผิดครับเก้าสิบเก้าบาทจากปกตินะเราไปกินตามร้านหรืออะไรของ เอส แอนด์ พี เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
วันนี้
แต่ตอนนี้เหลือเก้าสิบเก้าบาทจริงๆ
นี่เลยพิเศษจริงๆค่ะพิเศษเฉพาะ เอส แอนด์ พี Delivery เท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปสั่งได้เลยค่ะที่ หนึ่งสามสี่สี่ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปดูได้เลยที่ เอส แอนด์ พี หนึ่งสามสามสี่ ดอท คอม ก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนช่วงนี้พิเศษเพิ่มไปอีกนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงแล้ว ถ้าใครสั่งซื้อชุดของไหว้มงคลรับปีเสือทองค่ะ แลกซื้อไก่อบทรงเครื่องราคาพิเศษได้ด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบเก้า มกราคมไปจนถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ
ค่ะ เข้าไป
สั่งจองง่ายมาก โทรหนึ่งสามสี่สี่
อืม
Delivery หรือไม่ก็ที่ร้าน เอส แอนด์ พี ทุกสาขาได้เลย
นี่แหละฮะคุณฟังไม่ผิดนะฮะจากหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทวันนี้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนี่
ใช่ค่ะ หนึ่งสามสี่สี่ เนาะโทรศัพท์ไปสั่ง
จริงๆ
อืม
กันได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ เอส แอนด์ พี หนึ่งสามสี่สี่ ดอท คอม ก็ได้เช่นกันค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
นะอ้าวเราไปกันที่แอนชิลี
ใช่ คือก่อนหน้านี้อแมนด้าก็ออกมาบอกว่าติดโควิดใช่ไหมคะ ล่าสุดน้องแอนชิลีก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าเธอก็ติดโควิด
อืม
สิบเก้า เหมือนกันค่ะ น้องแอนชิลีสกอตเคมมิสนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด
ฮะ
น้องออกมาโพสต์